เบื้องต้นถ้าเกิดเราเห็นคนไข้หมดสตินะคะเราไม่รู้หรอกว่าเขาเกิดอุบัติเหตุหรือว่าเป็นโรคประจำตัวเขาที่เขาหมดสติไปนะคะเราไม่รู้เลยว่าเขาเกิดจากอะไร ถ้าเกิดว่า เบื้องต้นที่เรามองเห็นมองดูแล้วมันไม่มีรถวิ่งผ่านไม่ใช่ติดถนนอยู่เป็นห้องทำงานเราปกตินี่แหละเราก็สงสัยได้เลยว่าเขาอาจจะเกิดจากโรคประจำตัวเขานะคะใครเคยจับชีพจรบ้าง เห็นคนไข้แน่นิ่งอยู่มองเขาก่อนเลยว่าเขารู้สึกตัวไหมลองถามเขาดูลองสะกิดเขาดูวิธีการสะกิดก็คือตบบ่าเขาสองข้างนะคะตบบ่าเขาเบาๆ
ใช่พี่
ตบบ่าพร้อมกับเรียกนะคะปลุกเรียก
คุณ
นิ่งอยู่ยังไม่มีการตอบสนองเมื่อไหร่ที่ตบบ่าแล้วไม่มีการตอบสนองนะคะให้เราจับชีพจรอ่ะสองนิ้วของเราค่ะ จับขึ้นมา แหงนคอแหงนหน้าขึ้นค่ะ ลากจากจุดตรงกลางคอลำคอนะคะลากลงไปข้างมันจะมีแอ่งน้ำ นี่แอ่งเส้นเลือดใหญ่เลย
นี่ตอนนี้
อยู่เอามือฝั่งไหนลากไปฝั่งนั้นนะคะ ไม่ต้องลากฝั่งตรงข้าม พี่ลากจากจุดนี้ค่ะ
ลูกกระเดือกอ่ะเดี๋ยวตัวนี้
ตรงกลางลำคอ ลากมาข้างๆค่ะอยู่ฝั่งไหนลากฝั่งนั้นไม่ลากไปฝั่งตรงข้ามลากฝั่งเดียวกันค่ะ
แล้วเราไปแอ่ง
ลากฝั่งเดียวกันค่ะพี่
เดี๋ยวตุ๊ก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 เลย
ลากฝั่งเดียวกันกับฝ่ามือค่ะ ลากมาข้าง
ไม่เจอตายแล้ว
มีชีพจรไหมคะ มีใครจับไม่ได้ไหม บริเวณนี้นะคะอยู่ฝั่งไหนเราลากฝั่งนั้นลากมาข้างมันจะมีร่อง ทุกคนจะมีร่องเจอไหมคะ มีใครคำตัวเองไม่ได้ไหม ให้คำชีพจรคนไข้ดูนะคะว่ามีการเต้นหรือไม่นะคะมีใครจับไม่ได้ไหม ลากไปด้านข้างนะคะมันจะมีร่อง มันจะมีการเต้นของชีพจร และอยู่ฝั่งไหนของคนไข้ให้ลากฝั่งนั้นนะคะถ้าเกิดคนไข้นอนแน่นิ่งอยู่แล้วเข้าฝั่งนี้เราต้องลากจากฝั่งนี้นะคะเราจะไม่ลากไปฝั่งนี้เพราะอะไรรู้ไหมคะ เพราะอะไรทราบไหม เพราะคนข้างนอกเขาไม่รู้หรอกว่าเรากำลังช่วยคนไข้หรือกำลังเขาเสิร์ฟอาการคนไข้อยู่เขาเดินมาผ่านมาพอดีเห็นคนไข้นอนแน่นิ่งเรามืออยู่อย่างนี้ เหมือนบีบคอคนไข้ไหมแสดงว่าเรากำลังฆาตกรรมเขาอยู่ โลกโซเชียลยิ่งแรงระมัดระวังด้วยการจะปฐมพยาบาลการจะทำอะไรเบื้องต้น save ตัวเองด้วยนะคะอยู่ฝั่งไหนลากฝั่งนั้นจับฝั่งนั้นนะคะไม่ต้องลากไปฝั่งตรงข้ามเนาะ เหมือนเราเนี่ยถ้าเราอยู่ฝั่งเนี้ย มือข้างนี้เราต้องลากไปฝั่งนี้ถูกไหมคะเพราะจะได้มองเห็นข้างนึงเพราะเราไม่ได้บีบคอนะแต่ถ้าเกิดเราอยู่ฝั่งนี้แล้วเราลากไปฝั่งนี้เหมือนบีบคอตัวเองไหมคะอ่ะบีบคอตัวเองอยู่ไม่ต้องช่วยมันหรอกถ้ามันบีบคอตัวเองอยู่ถูกไหมคะ เมื่อไหร่ที่เราจับชีพจรเขาไม่มีชีพจรเต้นไม่มีความรู้สึกตัว มองดูท้องคราวนี้อ่านไปทุกคนลองหายใจเข้า เอามือจับท้องตัวเอง มีการยืดหยุ่นไหมคะหายใจออก มีการยืดหยุ่นถูกไหมเมื่อไหร่ที่จับชีพจรแล้วไม่มีมองไปที่ท้องเขากับหน้าอกว่ามีการเคลื่อนไหวไหมถ้าเกิดว่าเป็นคนปกติยังหายใจอยู่มันก็จะมีการเคลื่อนไหวถูกไหมคะแสดงว่าคนไข้นี้ยังไม่ต้องปั๊ม นะคะแต่เมื่อไหร่ที่เรามองแล้วว่าคนไข้ไม่มี ความรู้สึกตัวไม่มีชีพจรหน้าอกไม่กระเพื่อมท้องไม่กระเพื่อมแสดงว่าคนไข้เสี่ยงต่อภาวะที่ เสียชีวิตนะคะเราต้องเข้าช่วยเหลือทันที เราจะต้องหลังจากที่เราดูแล้วว่า เขาไม่มีชีพจรไม่มีการหายใจตอนที่เราจะปั๊มเราต้องมองเพื่อนรอบข้างว่าใครสามารถช่วยเราได้เราจะต้องตะโกนขอความช่วยเหลือ เพราะคนไข้ทั้งชีวิตเราคงไม่สามารถช่วยเขาได้คนเดียวถูกไหมคะถ้าเกิดมองรอบข้างเรายังมีเพื่อนเราขอความช่วยเหลือจากเพื่อนเพื่อนเพื่อนช่วยเราด้วยมีคนไข้หมดสติไม่รู้สึกตัวไม่หายใจช่วยโทรเรียกรถพยาบาลให้หน่อย ทราบไหมคะรถพยาบาลเบอร์อะไร1669นะคะหรือจะเป็น1745โรงพยาบาลบางปะกอก8ก็ได้เนาะเพราะเรามาแข่งกันอยู่นะคะ วิธีการวัดก่อนที่จะปั๊ม ถ้าเกิดตอนที่เราเรียกตบบ่าถ้าเกิดเรามองแล้วว่าคนไข้ไม่ได้เกิดจากอุบัติเหตุเป็นโรคประจำตัวเขาแล้วอยู่ดีเขาหมดสติไปก่อนที่เราจะปั๊มถ้าเกิดว่ามองเดินไปข้ามถนนหน้าตรงสถิตวันดีคืนดีเจอเพื่อน รถมอเตอร์ไซค์ก็ล้มอยู่ คนไข้ก็นอนข้างมอเตอร์ไซค์ เราจะเขย่าตัวเขาไหมคะ ก่อนที่จะถูกเรียก วิธีการ safe ที่สุดคือตบบ่าเหมือนกันนะคะเพราะอะไรรู้ไหมคะ เคยเห็นคนไข้ที่อุบัติเหตุแล้วเป็นนอนเป็นผักเป็นปลาไหมคะ เข้าใจว่านอนเป็นผักเป็นปลาไหมคือนอนทำอะไรไม่ได้เลยขยับช่วยเหลือตัวเองไม่ได้แสดงว่าบริเวณเส้น ไขสันหลังของเขาได้รับบาดเจ็บรุนแรงจนทำให้เกิดอาการผิดบิดเบี้ยวหรือเกิดการกดทับบริเวณเส้นประสาทด้านหลังลำคอนะคะเมื่อไหร่ที่เส้นประสาทหรือเส้นทั้งหมดกระดูกคอเขามีการผิดรูปมีการผิดจากปกติไปคนไข้จะไม่สามารถช่วยเหลือตัวเองได้นะคะวิธีการ safe ที่สุด save ตัวเอง save คนไข้ด้วยก็คือการตบบ่านะคะจะเจอเหตุการณ์ใดก็ตามตบบ่าดีที่สุดห้ามเขย่าตัวนะคะ หลังจากตบบ่าปลุกเรียกเสร็จแล้วไม่มีการตอบสนองเราเราก็เริ่มมาการ CPR ได้เลยเนาะเดี๋ยวนี้ CPR เราจะ CPR กันที่30:2ใครเคยเรียนที่ 15:2 บ้าง มันเป็นรูปแบบเดิมนะคะครั้งนี้ถ้าเกิดว่า ให้ปั๊ม30:2ถ้าเรามองเพื่อนแล้วไม่มีใครเข้ามาช่วยเราจะกลายเป็นปั๊มไปเรื่อยๆนะคะไม่มี30:2ปั๊มจนกว่าจะมีทีมเข้ามาช่วยเมื่อไหร่ที่มีทีมเข้ามาช่วยจะกลายเป็น30:2เข้าใจไหม งงไหมไม่งงเนาะถ้าอยู่คนเดียวปั๊มอย่างเดียว ปั๊มอย่างเดียว ไม่มีการช่วยหายใจแต่ถ้ามีเพื่อนหรือมีทีมเข้ามาช่วยจะกลายเป็น30:2นะคะวิธีการวัดคนไข้ว่าเราจะปั๊มยังไงนะคะ อ่ะ เห็นตรงนี้ไหม ตรงนี้เห็นไหม มีใครไม่มีลิ้นปี่บ้าง เอามือจิ้มลงไปนะคะให้เจอลิ้นปี่วาง2นิ้วนะคะ2นิ้วเหมือนเดิม2นิ้วที่จับชีพจร ลิ้นปี่ตรงนี้วาง2นิ้ว เห็นไหมคะ วาง2นิ้วบนเหนือตรงลิ้นปี่นะคะวางหน้าแล้วก็มืออีกฝ่ามือข้างหนึ่งนะคะวางเหนือ2นิ้วขึ้นมากางนิ้วออกเพื่อให้ฝ่ามือหนึ่งมาสามารถประสานและช่วยเหลืออีกฝ่ามือหนึ่งได้ มองออกไหม คนไข้จะรอดไม่รอดขึ้นอยู่กับเรานะคะ
อันนี้
หลังจากนั้น ขาต้องตั้งฉากนะคะสังเกตไหมขาตั้งฉากนะขาวางห่างจากลำตัวคนไข้ ขาข้างซ้ายหรือขา ถ้าเกิดเราเข้าข้างไหนคนไข้ขาฝั่งนั้นจะต้องติดหัวไหล่เลยนะคะจะไม่วางห่างหรือถอยห่างเกินหัวอะไรออกมาเพราะน้ำหนักตัวมันจะถ่ายเทไปไม่ถูกจุดนะคะถ้าเกิดเราวางห่างขาเลยหัวไหล่ออกมาน้ำหนักตัวมันจะทิ้งอยู่ที่บริเวณก้นนะคะมันจะไม่ไหลลงไปที่บริเวณมือและหัวไหล่เนาะให้วางขาติดกับหัวไหล่คนไข้เลยฝั่งที่เรายืนอยู่ขาข้างหนึ่งห่างออกไปสักเล็กน้อยเพื่อตั้งฉากได้นะคะแล้วก็เริ่มนับ CPR ถ้าเกิดว่ามีเพื่อนอันนี้ยังไม่มีเพื่อนเข้ามาเนาะจะเริ่มจะพาทดสอบในสำหรับอยู่คนเดียวนะคะ วิธีการนับคือ1 2ถ้าเรากลัวว่าจังหวะไม่ได้เราก็เติมและเข้ามานะคะอย่างเช่น เริ่มนะ1และ2และ3และ4และ5และ6และ7และ8และ9และ10 11 12 13 14 15 16 17 18 19 20 21 22ประมาณอย่างนี้นะคะจังหวะต้องเสมอกันไม่ใช่เดี๋ยวช้าบ้างเร็วบ้างหัวใจคนเราเต้นสม่ำเสมอไหม ทำไงก็ได้ให้หัวใจเราเวลาการนวดหัวใจเขาให้มันเต้นได้สม่ำเสมอเหมือนคนปกติมากที่สุดไม่ใช่1และ2หายใจก่อนหยุดเดี๋ยวค่อยปั๊มต่อไม่ใช่เนาะเราต้องทำไงก็ได้ให้เขา เต้นหัวใจเต้นได้ปกติเหมือนและเป็นจริงมากที่สุดนะคะ ถ้าสมมติมีเพื่อนมาแล้วมาแล้ว สมมติ
ปลุกเลยนะ
ปลุกเลย
ทีแรกเลยนะ
อันนี้จะเริ่มเทสให้ดูทั้งหมดเลยนะคะ
คุณ คนไข้ไม่มีชีพจรครับ ช่วยด้วยครับช่วยโทรเบอร์251หน่อยครับ มีคนไข้หมดสติกำลัง CPR อยู่ตรงห้องประชุมครับ
เมื่อไหร่ที่เราโทรหาขอความช่วยเหลือจากรถพยาบาล
1 2 3
หรือ ขอความช่วยเหลือจากห้องพยาบาลของโรงงานนะคะเราต้องทราบว่าเบอร์โทรศัพท์เบอร์อะไรก่อนที่เราจะโทรไปเราต้องรู้ว่าตัวเองชื่ออะไรตั้งสติตัวเองก่อนตัวเองชื่ออะไรคนไข้เราเจอพบที่ไหน อย่างเช่นพี่ชื่ออะไร
ชื่ออะไร เอาชื่อจริงสิทธิศักดิ์ครับ
ชื่อ สิทธิศักดิ์เนาะอันนี้ห้องประชุมชั้น3ใช่ไหมคะ เจออันนี้สมมติเป็นห้องพยาบาลแล้วห้องพยาบาลใช่ไหมครับผมแบงค์นะครับเจอคนไข้หมดสติไม่รู้สึกตัวตอนนี้กำลัง CPR อยู่ที่ห้องประชุมชั้น3เห็นไหมเห็นเนาะ แจ้งชื่อแจ้งที่อยู่แจ้งอาการคนไข้ให้ชัดเจนเพราะคนที่เขาเข้ามาช่วยเหลือหรือทีมเขาจะได้เตรียมถูกเตรียมถังออกซิเจนเตรียมกระดาษถอดเตรียมยา ทุกอย่างนะคะมาได้ถูกต้องเหมือนกันนะ แขนต้องตั้งตรงนะคะไม่งอนะ เมื่อไหร่ที่แขนเรางอน้ำหนักตัวจากที่ก้นถ่ายมาหัวไหล่มันจะพักอยู่ที่ข้อศอกทันทีนะคะถ้าเมื่อไหร่ที่แขนตั้งตรงแสดงว่าน้ำหนักตัวกล้ามเนื้อทั้งหมดมันจะทิ้งลงที่ฝ่ามือนะคะเมื่อนั้นมันจะนวดมีประสิทธิภาพ
รอบหน้าเปลี่ยนนะครับ 3 2 1เปลี่ยน
ตอนที่จะเปลี่ยนเราจะต้องรู้ว่าเรานับไปแล้วเท่าไหร่30 ต่อ 2ทุกคนจะต้องทำครั้งละ5 cycle cycle ก็คือ5รอบทุกคนจะต้องนับได้ถึง150ครั้ง แต่เราไม่ต้องนับเป็น1ถึง150 30แล้วก็พัก2 2ก็คือถ้าเกิดว่ามีเครื่องช่วยหายใจมาแล้วเขาจะบีบการหายใจ2ครั้งแต่ถ้าไม่มีเครื่องช่วยหายใจมาเราปั๊มอย่างเดียวนะคะเพราะเราสากลเราเชื่อว่าการปั๊มอย่างเดียวทำให้คนไข้รอดมากที่สุดการช่วยหายใจยังไม่ได้ถึงขั้นที่ ทำให้คนไข้รอดนะคะ เมื่อไหร่ที่เราจะเปลี่ยนเพื่อนเพื่อนต้องเข้ามาขนาดภาคเตรียมเปลี่ยนนะเพื่อนต้องเข้ามานั่งท่าเดียวกัน
รอบที่สี่บอกว่าเตรียมเปลี่ยน
เพื่อนต้องเข้านั่งท่าเดียวกัน ขาติดฝั่ง หัวไหล่ ขาติดเข้ามาอีกครั้งโอเค
เพราะผมไปถึงคุณจะปั๊มมี30 ครั้ง 1 2 3 4 5
เพื่อนจะตะโกนว่าเตรียมเปลี่ยน
รอบนี้เตรียมเปลี่ยนนะครับ1 2 3 4 5 7 10 11 12 13 14 15 16 16 21 22 23 24 25 5 4 3 2 1เปลี่ยน ต่อเลย
นี่เหรอครับต้องหันไปทางไหน
สมมติ
ไม่เอาฝั่งไหนก็ได้
เดี๋ยวนะ สมมติที่เขาจะบอกว่าเตรียมเปลี่ยนแล้ว
5 4 3 2 1ครับ
เตรียมเปลี่ยนเขาบอกว่าเตรียมเปลี่ยนแล้วเมื่อไหร่ที่เพื่อนพูดว่าเตรียมเปลี่ยนคนที่เป็นเพื่อนจะต้องเข้ามาขนาดข้างทันทีคือเตรียมพร้อมแล้วที่จะปั๊มต่อให้
เตรียมเปลี่ยน1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16 17 18 19 20 21 22 23 24 25 5 4 3 2 1เปลี่ยน
ถ้าเรามันจะตีที่อย่างรวดเร็วเราก็วางเราก็ปั๊มไปเลยวิธีการปั๊มเราจะต้องดูจังหวะแรงเห็นไหมคะเมื่อไหร่ที่แขนเราตรงจังหวะแรงมันจะได้แต่เมื่อไหร่ที่แขนเรางอเห็นไหมว่ามันตื้น
แขนต้องตรงศอกไม่งอนะครับ
นี่แสดงว่าเรากำลังนวดกระบังลมเราไม่ได้นวดหัวใจเนาะแขนศอกต้องตรงปั๊มลงไปมันจะลึกน้ำหนักตัวมันจะมา ก้นไม่ต้องกระดกนะคะก้นตรงให้มากที่สุดเพื่อน้ำหนักตัวมันจะได้ถ่ายลงมาที่แขนอย่างเดียว พอมองออกไหม
ค่ะ
มองหน้าจับคู่กันเลยค่ะ ทุกคนต้องได้ปั๊ม
นะ
เกิดเพราะว่าอะไรรู้ไหมคะ